สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับ วันนี้พบกับผมที่บ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์ในรายการคลินิกเกษตรครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมต้องย้อนมา คุยกับท่านผู้ชม เรื่องของ เพลี้ยอ่อน ที่ทำลายถั่วฝักยาว เดี๋ยวเรามาเท้าความกันนิดหนึ่งก่อน ปกติเวลาท่านปลูกถั่วฝักยาวเนี่ยนะ ท่านจะพบแมลงศัตรูชนิดหนึ่ง นะครับที่ บางครั้งก็จะมาดูดกินน้ำเลี้ยงอยู่ตามยอดตามเถา หรือแม้กระทั่งที่ใบ นะที่ดอกอ่อน นะครับดอกตูมนี่แหละ หรือแม้กระทั่งว่าติดฝักแล้ว มันก็มาเกาะมาดูดจนกระทั่งฝักหงิกฝักงอไปหมดแมลงตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเพลี้ยอ่อนถั่วครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ทีนี้เวลามันเป็นแมลงที่มาดูดกินแบบนี้ คำถามจากท่านผู้ชมก็คือว่า เราควรจะใช้ยาปราบเพลี้ยอ่อน หรือเราควรจะปล่อย ด้วงเต่า ไปทำลายเพลี้ยอ่อน ท่านผู้ชมครับ ในยุคปัจจุบันนั้น ต้องบอกว่า คนกลัวสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช เกินเหตุเกินผลไปไหม และ การที่เราแนะนำว่าให้ใช้ สิ่งมีชีวิตมาปราบสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า biological control หรือว่าการควบคุมโดยชีววิธี ใช่ครับด้วงเต่า กินเพลี้ยอ่อน แต่ประเด็นก็คือว่าเวลาท่านปลูกถั่วฝักยาว ท่าน เลี้ยงด้วงเต่าไว้หรือเปล่า ถ้าท่านเลี้ยงด้วงเต่าไว้ แล้วเวลาเริ่มปลูกถั่วท่านปล่อยด้วงเต่า เหมือนปล่อยตำรวจไปคอยควบคุมผู้ร้ายเลย อย่างนั้นน่ะ พอมีเพลี้ยอ่อนปั๊บด้วงเต่ามันจะจัดการหมด แต่ถ้าอย่างกรณีที่เห็นเนี่ยนะครับโอ้โหเพลี้ยอ่อนรบกวนขนาดนี้แล้วท่านดูปริมาณมีด้วงเต่าอยู่กี่ตัว มันสู้กันไม่ได้โจรมันเยอะตำรวจมันน้อย อย่างนี้ท่านก็ใช้สารป้องกันกำจัด แมลงนะครับฉีดพ่นไปเลยอย่างนี้แอสเซนต์ฉีดพ่น กำจัดเพลี้ยอ่อนไปเลยครับ เพราะว่าถ้าขืนมารอด้วงเต่า ถั่วฝักยาวตายก่อน นะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจว่าจะใช้การป้องกันกำจัดศัตรูพืชโดยวิธีไหนนั้น มันจึงอยู่ที่สถานการณ์และก็ช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมอย่างกรณีนี้ต้องใช้สารป้องกันกำจัดแมลงดีที่สุด เร็วที่สุดและแก้ปัญหาได้ เกิดผลที่สุดครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด